สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะ แนนจะมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่แนนทำประจำที่สวนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกระถางที่ปลูกต้นไม้ไปแล้ว ต้นไม้ตายนะคะ ผักเราตาย ก็ไม่ทิ้งนะคะทุกคน เพราะว่าดินของเรายังดีอยู่นะคะ ดินของเรายังดีอยู่ แนนก็ทำแบบง่ายมากเลยทุกคนนี่เลย อะไรที่แบบว่าใช้ได้นะคะ เราจะไม่เติมดินใหม่ค่ะ เติมสารอาหารลงไปนะคะ ให้ฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือน้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่สวนนะคะ แนนใส่ให้มันฉ่ำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ชึบ นี่ เอาแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ง่ายมากทุกคน เวลาที่ทำการปลูกผักนะ ผักกลุ่มนี้ให้ปุ๋ยก็ให้เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ก็คือปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ละลายในน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เทลงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แนนเอาต้นกล้าผักสลัดมาใส่ในกระถางผักชีนะคะ ทุกคนก็ใครอยู่ได้ก็อยู่เนาะแบบนี้เลยค่ะ รับรองนะคะ ผักเรางามไวนะคะ แล้วก็อันนี้แนนมีต้นกล้าเยอะนะคะ ดังนั้นแนนจะเอากล้าผักสลัดมาปลูกแทนนะคะ ก็จิ้มลงไปเลยทุกคน นี่จิ้มลงไปเลยนะคะ อันนี้กระถางแปดนิ้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ตัวไหนที่มีช่องว่างแนนก็จิ้มจิ้มไว้นะคะ บอกเลยนะคะว่าต่อให้ทรง ทรงของเขาจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าแนนใส่หลายต้น แต่บอกเลยว่าได้เก็บทุกต้นนะคะ เวลาที่มีลูกค้ามาสวนหรือว่าเรากินส้มตำนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ปลูกผักในกระถางแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ สวยมากเลย อันนี้ผักที่สวนของแนนนะคะ ใครที่ชอบวิธีการปลูกผักแบบง่ายๆ แบบนี้ลองดูนะคะ นี่เอามาเลยนะคะ ดินของเรายังดีอยู่นะคะ มีความนุ่มมากนะคะ แล้วก็ต้นกล้าของแนนก็แบบมีเยอะนะคะ ก็เลยเอามาปลูก จิ้มลงไปเลยค่ะทุกคน กล้าผักสลัด แต่ถ้าเราปลูกในกระถางหกนิ้วนะคะ ถ้าเราปลูกในกระถางหกนิ้ว ใส่แค่ต้นเดียวนะคะ อันนี้แนนปลูกกระถางแปดนะคะ กระถางแปด ใส่ได้เลย ขึ้นอยู่กับชนิดของผักด้วยนะคะ แนนก็จะเอาผักลงจิ้มแบบนี้เลยค่ะ อืม ฟลุปนะคะ ถ้าผักชีเขาอยากปรับตัวให้อยู่รอดเขาก็เราไม่เอาออก แนนไม่เอาออกนะคะ รดด้วยน้ำหมัก อันนี้เป็นวิธีการปรุงดินจากดินเก่านะคะ แนนก็ทำแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ปล่อยน้องไว้ตามสภาพแวดล้อมเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะสวยเองนะคะ แม้แต่ตัวนี้นะคะ ก็คือกลุ่มของผักที่เราปลูกในถุงนะคะ ถ้าเห็นไหมคะว่าดินของเรามีน้อยนะคะ ถุงเล็กแต่ทำไมต้นกล้าผักแนนถึงดูเขียวสวยนะคะ แนนก็ทำการเติม เติมสารอาหารให้เขานะคะ ก็คือนี่เลย ฟึบ นี่เห็นไหมคะ เติมแบบนี้เลยค่ะ รับรองนะคะว่าผักของเราจะเขียวงามตลอดนะคะสำหรับกลุ่มของผักที่เราปลูกนะคะ นี่สวยๆเลยทุกคน ต้นกล้าขนาดเล็กที่อยู่ในกระถางเล็กของแนนก็ยังสวยเลยนะคะ ใครที่ชอบการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ